สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางสถิติหวยที่ออกวันจันทร์นะคะ ย้อนหลังทั้งหมด ยี่สิบ ปีด้วยกัน มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะว่าแนวทางงวดวันที่ สิบหก กันยายน ที่ออกวันจันทร์เลขอะไรจะมาบ่อยกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข สี่สี่หก หกหกหนึ่ง เจ็ดหกเจ็ด ต่อมาค่ะออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถิติหวยค่ะ อ่า ออกพิกัดนะคะ สามตัวพิกัดบนออกทั้งหมดหนึ่งครั้งด้วยกันสำหรับสถิติหวยที่ออกวันจันทร์ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นแนวทางกันดูได้เนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นเลขออกบ่อยนะคะ เลขท้ายสองตัวพิกัดบน ออกทั้งหมดห้าครั้งได้แก่เลข หกเจ็ด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลข หนึ่งสอง ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสองครั้งก็จะมีประมาณดังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเลขบนด้วยกันเนาะ ออกทั้งหมดสองครั้งสำหรับสถิติหวยที่ออกวันจันทร์ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลและแนวทางกันได้นะคะ ส่วนต่อมาออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ ชุดสองตัวพิกัดบนออกทั้งหมดหนึ่งครั้ง อันนี้ก็ย้อนหลังทั้งหมดภายใน ยี่สิบ ปีนะคะ ส่วนต่อมาเมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขสี่มาด้วยกันทั้งหมด สิบสาม ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหก เลขเจ็ด เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมด เก้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมด ห้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมด สี่ ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง มาด้วยกันทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ในส่วนของหลักร้อย ต่อมานะคะ หลักสิบ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมด เก้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมด ห้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะ หลักหน่วย เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมด สิบสาม ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมด เก้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขสอง มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้า เลขหก มาด้วยกันทั้งหมด หก ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมด สี่ ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะ จะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่าง ออกทั้งหมด สี่ ครั้งได้แก่เลข เก้าเจ็ด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมด สาม ครั้งได้แก่เลข ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่ง ห้าแปด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมด สอง ครั้งก็จะมีประมาณดังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชุด สอง ตัวเลขล่างเนาะ ออกทั้งหมด หนึ่ง ครั้งค่ะ สำหรับสถิติหวยที่ออกวันจันทร์ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นแนวทางและข้อมูลได้เลยนะคะ ส่วนต่อมาออกทั้งหมด หนึ่ง ครั้งก็จะมีประมาณดังนี้ค่ะ ส่วนต่อมาเมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักสิบกันก่อน เลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดสิบสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์มาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่เลขหกมาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขสามเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้งนะคะในส่วนของหลักหน่วย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถิติหวยที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ